สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำการผสมขึ้นสัตว์ม่วงนะครับผม ก็ทำการเล่นตัวเด็กเนาะสี่ตัวแล้วก็หาการ์ดฟ้าครับ จะได้สุ่มเนาะ ถ้าสุ่มซ้ำกันก็จะทำการผสมนะครับผมนี่ครับอันนี้ตัวเด็กผมนะผมปั้นเป็นเลเวลสี่สิบหมดแล้วเนาะ ถ้าเลเวลสี่สิบก็จะได้เป็นเอ่อการ์ดฟ้าของสัตว์ขี่เนาะ ก็จะได้มาสี่ใบนะครับผม ก็ลุ้นให้ซ้ำนะครับ ส่วนใหญ่มันจะออกซ้ำสามใบเนาะแล้วก็อีกใบหนึ่งเราต้องไปหาผสมเอาเองอีกเนาะ <laughs> อันนี้ผมก็ทำการซ้ำนะครับซ้ำแค่สามใบเนาะเดี๋ยวให้ดูก่อน อันนี้รอบที่แล้วเอ่อเราผสมได้อวตารม่วงไปเนาะ นี่อวตารม่วงก็จะเป็นเลเวลสามสิบเนาะส่วนเลเวลสี่สิบก็จะได้สัตว์ขี่ อันนี้สัตว์ขี่การ์ดฟ้าเนาะ ปั้นให้ครบสี่ตัวนะครับเนาะก็จะได้สี่ใบเนาะอันนี้ผมได้ไอ้ นี่นะตัวนี้นะซ้ำสามใบนะผม ส่วนอีกใบหนึ่งผมไม่ออกซ้ำนะ อันนี้ผมไปซื้อในเอ่อซื้อกับ เอ็น พี ซี เอานะผม โอเคเดี๋ยวลองกัน อันนี้สามตัวนี้เนาะแล้วก็อันนี้แต่เอ้ยอันนี้คือผม ไปซื้อกับไอ้ตัวนี้นะ นี่เอา ห้าพัน แต้มไปแลกนะผม อันนี้แต้มเหลือพันกว่าละ ก็ปรากฏว่ามันออกไป ซ้ำกับ ที่ผมมีอยู่อยู่แล้วเนาะ ก็จะครบสี่ตัวพอดี โอเค เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยครับผมว่าจะติดไหม หลังจากที่เราผสม อ่าเอาตาลม่วงติดไปแล้วมาดูว่าสัตว์ม่วงเราจะติดหรือเปล่านะ ก็สูตรเดิมนะ นะโมพุทธายะธัมโมพุทธายะก่อนนะแล้วก็สังโฆพุทธายะมั้งนะ <laughs> แล้วก็วิดพื้นสิบครั้งนะครับสูตรเดิมนะวิดพื้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทีนี้เราก็จะเปิด เปิดเลยไหม เปิดเลยนะ <laughs> มามา เฮีย <laughs> โอ้ย ดวงไม่ดี <laughs> ดวงไม่ดีครับ โอ้ยกว่าจะปั้นได้นะ กว่าจะปั้นตัวเด็กได้สี่ตัวนะ โอเคไม่เป็นไร <laughs> ไม่เป็นไรนะ ปั้นต่อไปนะก็ประมาณนี้นะสำหรับการ ผสมขึ้นสัตว์ม่วงนะ ดวงไม่เฮงนะครับ คลิปนี้ดวงไม่เฮงเนาะ แห้วไปนะครับแห้วไป เศร้าเลย เศร้าเลย โอเคครับผมวันนี้สวัสดีครับผม